สวัสดีครับ พบกับอาจารย์พิภัยอีกครั้งนะครับ ในอยู่เมนูแทรกครับ เมนูแทรกมีการใช้งานเยอะแยะมากมายเลยครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราพูดถึงเรื่องการสร้างตารางครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการวาดภาพครับ ภาพวาดนะครับ วิธีการก็คือคลิกที่ภาพวาดนะครับ ไปที่แทรกเราคลิกที่ภาพวาด จากนั้นครับ ให้คลิกกับคำว่าใหม่นะครับ ใหม่ เพราะเราจะสร้างภาพวาดขึ้นมาใหม่นะครับ คราวนี้ลองดูครับว่าในส่วนภาพวาดประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ มีเรื่องของการทำงาน มีลักษณะการการดาวน์โหลดนะครับ การใส่ข้อความศิลป์ ตรงนี้ก็มีนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ข้อความศิลป์ ลองพิมพ์เข้าไปดูครับ การทำงานนะครับ ขึ้นมาท่านใหม่คือ Enter นะครับ ถ้าพอแล้วก็วาง เห็นไหมครับ ก็จะมีข้อความที่เป็นข้อความศิลป์ขึ้นมาให้กับเรา เราก็สามารถที่จะสร้างรูปแบบของภาพวาดของเราได้นะครับ ในส่วนนี้มีอะไรอีกครับ ก็มีลักษณะของการใส่นะครับ รูปลักษณ์ รูปร่างลักษณะนะครับ อย่างเช่น การใส่สี่เหลี่ยม การใส่วงกลม การใส่รูปร่างต่างๆ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะวาดเพิ่มเติมในส่วนนี้ได้ เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะเทสีนะครับ เทสีได้นะครับ รูปแบบเส้นไม่มี เราก็เอาออกได้ ต้องการเส้นที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เราก็เลือกได้นะครับ ต้องการขนาดไหน เราสามารถกำหนดค่าในส่วนของการวาดภาพตัวนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ เราสามารถใส่กรอบข้อความนะครับ สามารถที่จะอัปโหลดภาพเข้ามาด้วยก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกครับ ถ้าในกรณีเราต้องการอัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับ เราก็สามารถเอาภาพนะครับมาลากมาวางตรงนี้เลยครับ หรือจะเลือกจากภาพตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราสามารถที่จะลิงก์จาก ยู อาร์ แอล นะครับ เหมือนที่อาจารย์นิภัยเคยลิงก์ให้ดูนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ เลือกจากอัลบั้มของคุณก็ได้นะครับ เลือกจากไดรฟ์ของเราก็ได้ หรือทำการค้นหาข้อมูลจากตรงนี้ก็ได้นะครับ นั่นหมายความว่าในการแทรกภาพนั้น สามารถที่จะแทรกภาพได้หลายรูปแบบนะครับ นักศึกษาก็ลองไปแทรกภาพดูแล้วกันนะครับ เมื่อเราโอเคกับการวาดภาพตรงนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะมาทำการบันทึกและปิดได้นะครับ บันทึกแล้วปิดนะครับ คลิกเข้าไปครับ สักพักเห็นไหมครับ เราก็จะปรากฏอะไรครับ ภาพที่เราทำการวาดเมื่อกี้นะครับ ขึ้นมา ซึ่งมันก็จะเป็นภาพที่เราวาดเองนะครับ เราสามารถเข้าไปแก้ไข เราสามารถไปจัดตำแหน่งการวางของภาพได้เลยนะครับ เหมือนกับรูปภาพทั่วๆไปเลยครับ อันนี้คือวิธีการเข้าไปที่เมนูแทรก แล้วก็ตามด้วยนะครับ ภาพวาดนะครับ แล้วคลิกที่ใหม่นะครับ ตรงนี้คือการสร้างภาพวาดใหม่นะครับ ตัวต่อมาครับ เรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของการสร้างกราฟนะครับ เรา Enter มาก่อนครับ การสร้างกราฟนะครับ ตรงดูตรงนี้ครับ ไปที่แทรกครับ ไปที่แผนภูมินะครับ แผนภูมิเราต้องการแผนภูมิแบบไหน แบบแท่ง แบบคอลัมน์นะครับ แบบเส้น แบบวงกลม หรือจากชีตเราก็สามารถทำได้นะครับ ตัวอย่างเช่นครับ เราต้องการสร้างแผนภูมิแบบแท่งครับ ให้เราคลิกที่แผนภูมิแท่งครับ คลิกเข้าไป นะครับ สักพักครับ แผนภูมิจะปรากฏขึ้นมาครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะงงครับ เอ๊ะ ข้อมูลเหล่านี้เราสามารถแก้ไขได้ไหม หรือว่านะครับ หรือว่ามันจะเป็นแผนภูมิแบบนี้เลย มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ถ้าเราไม่สามารถแก้ไขแผนภูมิได้นะครับ วิธีการง่ายๆครับ ให้เราคลิกตรงนี้ครับ ที่เป็นตัวเชื่อมอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ แล้วทำการเลยครับ เปิดต้นฉบับครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะทำการเปิดโปรแกรมต้นฉบับที่เป็น Google Sheet นะครับ Google Sheet ขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ครับ อย่างเช่น เราเปลี่ยนแปลงว่าอุณหภูมิ ที่หนึ่งนะครับ พอเราคลิกปุ๊บนะครับ สังเกตนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงค่านะครับ จาก ยี่สิบสี่ เป็น สามสิบสอง จาก หกสิบ เท่าไหร่ครับ แปดสิบเก้า โทษทีครับ เป็น เจ็ดสิบ นะครับ เราก็สามารถทำได้ เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะทำการเปลี่ยนไป ตรงนี้เราต้องการเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นชื่ออะไร เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เมื่อเราทำการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการง่ายๆเราก็เพียงแค่อะไรครับ ปิดตรงนี้นะครับ ปิดเลย เห็นไหมครับ ข้อมูลที่เราไหนนะครับ อัปเดต อ่า เห็นไหมครับ ต้องอัปเดตนิดนึงนะครับ ข้อมูลที่เรามีการเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้ก็จะเปลี่ยนแปลงตามสิ่งที่เราต้องการครับ นี่วิธีการแทรกนะครับ การแทรกแผนภูมินะครับ เราก็ลองไปเลือกดูครับ ว่าเราต้องการแทรกเป็นแผนภูมิแท่ง เป็นแผนภูมิคอลัมน์ หรือเป็นเส้นวงกลมนะครับ ซึ่งในส่วนของ Google Doc ก็มีความสามารถในการทำงานตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมาครับ การเส้น การแทรกเส้นแนวนอนครับ เป็นยังไงครับ ลองดูครับ ผมลอง Enter นะครับ Enter ลงมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการแทรกนะครับ เส้นแนวนอน คลิกเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ก็จะปรากฏเส้นแนวนอนขึ้นมาอย่างนี้ครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ เวลาเราต้องการคั่นนะครับ อย่างเช่น เราต้องการเขียนข้อความด้านบนแล้วด้านล่างคั่นด้วยเส้นแนวนอน ก็สามารถทำได้ครับ ตัวต่อมาครับ ไล่อีกสัก สองสาม ตัวดีกว่านะครับ ตั้งจากภาพวาดมาแผนภูมิมาเส้นแนวนอน แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือการสร้างวันที่นะครับ ตรงนี้เราสามารถแทรกวันที่ได้ เห็นไหมครับ วิธีการง่ายๆในการแทรกนะครับ เราสามารถแทรกข้อมูล แทรกวันที่ แทรกกราฟได้ง่ายๆใน Google Doc ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับอาจารย์พิภัย การเรียนรู้ Google Doc นะครับ เราสามารถใช้งานออนไลน์ได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ